เราจะปล่อยให้คนที่ทรยศเนี่ยลอยนวลให้ง่ายแบบนี้เหรอ
คำว่าทรยศมันไม่แรงเกินไปหน่อยเหรอ ผมว่ามันแค่เข้าใจผิดกันมากกว่า
แล้วที่เขาแกล้งฉันอะ
ก็ให้มันจบไป ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงเนี่ย ป่านนี้คงกำลังเสียใจว่าเขาไม่น่าทำลงไปเลย
นายก็เข้าข้างยายแพทตลอด
เดี๋ยว
อะไรโอ๊ย
คุณจะรีบไปไหน โรงงานไปทางนู้นนะ
ก็จะรีบไปจัดการกับคนที่ปล่อยข่าวหรือใส่ร้ายป้ายสีฉันนะสิไป
เดี๋ยว แต่เราไม่มีข้อพิสูจน์เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งเรื่องมันก็จบลงได้ดีแล้ว ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณได้ใจคนงานไปเต็มๆ
จริงเหรอ
จริงสิ ถ้าคุณไม่ไล่เขาออกโดยไม่มีเหตุผล คุณจะได้ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นไปอีก มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะกับการบริหารคน
แต่ เราจะปล่อยให้คนที่ทรยศเนี่ยลอยนวลให้ง่ายแบบนี้เหรอ
คำว่าทรยศมันไม่แรงเกินไปหน่อยเหรอ ผมว่ามันแค่เข้าใจผิดกันมากกว่า
แล้วที่เขาแกล้งฉันอะ
ก็ให้มันจบไป ถ้าเกิดว่าเขาทำจริงเนี่ย ป่านนี้คงกำลังเสียใจว่าเขาไม่น่าทำลงไปเลย
นายก็เข้าข้างยายแพทตลอดอะ
ไม่ได้เข้าข้าง แต่ไม่อยากเห็นพี่น้องทะเลาะกัน
แล้วจะปล่อยแขนฉันได้ยัง
ถ้าไม่คุยกันดีๆ จะฝึกงานต่อได้ยังไง ฝ่ายต่อไปแพทก็เป็นคนดูแล
ฝ่ายอะไร นี่ บอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันไม่มีทางทำงานกับยายแพทได้หรอก
แผนกดีไซน์
แผนกดีไซน์แหมนายแผนกเนี้ยนะฉันไม่จำเป็นต้องฝึกหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันจบออกแบบมาโดยตรง แถมยังชนะรางวัล Young Designer Award มาอีกด้วย
ออกแบบประกวดกับออกแบบเพื่อการค้ามันต่างกันมากนะครับ
เรื่องออกแบบเนี่ย ฉันรู้ดีกว่า
ก็ดี จะได้วัดฝีมือกันไปเลย ว่าเก่งจริง หรือว่าดีแต่พูด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่อะไร
ฉันถามอะไรนายอย่างนึงดิ นายรู้เรื่อง โรงงานใหม่ของอากรหรือเปล่า
ผมว่าคุณเอาเวลาไปตั้งใจฝึกงานดีกว่า เรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องของคุณ แล้วก็วันพรุ่งนี้ มาฝึกงานที่แผนกใหม่ เข้าใจนะ
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนาน คนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเธอ